น้องอุ๋งอิ๋งเกินต้านมากค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจได้เดินทางไปไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกาแฟแบรนด์หนึ่งที่ดังใน TikTok ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ นั่นก็คือกาแฟ NB ก็คือกาแฟเนเบียของครูเบียร์ นุติยา แล้วก็คุณเนเงินค่ะพี่น้อง ทางช่อง TikTok ซึ่งเพิ่นเนี่ยได้เชิญน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปเป็นพรีเซนเตอร์คู่ เพื่อโฆษณาขายสินค้าผลิตภัณฑ์กาแฟลดน้ำหนักในเพจ TikTok ของเพิ่นนะคะ ในช่อง TikTok ของครูเบียร์แล้วก็คุณเนเงิน เกิดปรากฏการณ์อีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็คือครูเบียร์ออกมาโพสต์ว่าเกิดปรากฏการณ์กรี๊ดมากค่ะ 1ในมาแรงใน TikTok นะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวแบสิอ่านโพสต์ของครูเบียร์ให้พี่น้องฟังเนาะ ครูเบียร์บอกว่า กรี๊ดมาก ตะกร้าฮอต 999 บวกบวกบวก ดาวรุ่งอันดับ 1 TikTok Thailand 2,600,000 หัวใจ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบ ว่าซั่น ก็คือที่เพิ่นจ้างน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับบอสโจ โฆษณาเพื่อขายผลิตภัณฑ์กาแฟผ่านทางช่องทาง TikTok ค่ะพี่น้อง เพียงแค่ 30 นาทีค่ะ บ่ถึงชั่วโมงค่ะ TikTok ตะกร้าใน TikTok กาแฟครูเบียร์เกลี้ยงตะกร้าเลยค่ะพี่น้อง กดสั่งซื้อแทบไม่ทัน ก็คือได้น้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ แถมตะกร้าขายดีถล่มทลาย เกลี้ยงภายใน 30 นาทีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ทำเอา FC ชาวเน็ตต่างอึ้งกันไปเลยค่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งคืออันดับ 1 ของทางช่องทาง TikTok ที่มีคนดูเยอะที่สุดนะคะ บอสโจก็ได้โพสต์บอกว่า แทบไม่น่าเชื่อ อันดับ 1 ในประเทศที่ TikTok อุ๋งอิ๋งพ่อโจไลฟ์สด TikTok ครูเบียร์เนเงิน กาแฟ NB สุดยอดมาก แล้วคนเบิ่งหลายมากพี่น้อง อันดับ 1 3 ล้านหัวใจนี่ อีกคนมาบอกว่า 3 ล้านหัวใจ คนชม 10,700 สินค้าหมดสต็อก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นจั่งใดคะพี่น้อง แค่พรีเซนเตอร์กาแฟตัวเนี้ย น้องอุ๋งอิ๋งสามารถดึงคนดูได้ถึง 10,700 คน ได้ 3 ล้านหัวใจ และกาแฟขายหมดภายในพริบตา ทำเอาครูเบียร์กับเนเงินนะคะ ที่เพิ่นจ้างน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปเป็นพรีเซนเตอร์ ยิ้มกว้างหน้าบานและดีใจมากกับผลตอบรับที่ได้เกินคาดมากๆ บอกแล้วว่าให้อีหล่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ไม่มีผิดหวัง เพราะ FC ของอีหล่าเคยบอกแล้ว FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งบอกแล้วบอกว่าไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็แล้วแต่ FC พร้อมสนับสนุนทุกสินค้าทุกแบรนด์ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ งานนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ทางช่องต๊อกต๊อกนะคะ ทางช่องติ๊กต็อกนะ มีคนติดต่อบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก หลังจากไลฟ์สดจบเมื่อคืน บอสโจออกมาโพสต์ข้อความว่า ขนลุกอีกแล้ว สุดปัง เจ้าของผลิตภัณฑ์จองคิวไลฟ์สดมาอีกแล้ว 5 คิว พ่อโจอุ๋งอิ๋งโปรดติดตามจ้า เป็นจั่งใดคะพี่น้อง แค่เห็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์กาแฟ NB เมื่อคืนนี้ คนเบิ่งถล่มทลาย ยอดหัวใจหลายล้าน ติด 1 ในมาแรงในติ๊กต็อก พอเท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง พรีเซนเตอร์เข้าเยอะมาก 5 คิว มาอีก 5 คิว ที่กำลังรอน้องอิ๋งกับพ่อโจไปไลฟ์สดเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์ตัวเองค่ะ น้องอิ๋งถือว่าไปที่ไหนทุกคนปังหมด สุดยอดเลย ถ้าสาวโบแบ้เป็นไปได้ สาวโบแบ้มีเงินนะ สาวโบแบ้ก็อยากให้น้องอิ๋งนะคะ เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ช่องโฮมคูณของเราเหมือนกัน เพราะไม่ว่าน้องอิ๋งจะไปไหน ไลฟ์สดถล่มทลายมาก ไม่ว่าจะทางเพจเฟซบุ๊กหรือทางต๊อกต๊อกค่ะพี่น้อง ดีใจนำน้องอิ๋งนำนะคะว่าน้องถือว่าปังมากๆ ไม่ว่าน้องจะไปช่องทางไหน มีคนพร้อมสนับสนุนน้องเยอะมาก มีคนคอยซัพพอร์ตน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมาก เมื่อคืนก็ทำเอาเจ้าของแบรนด์ยิ้มหน้าบานถึงพูดกับคำว่ากราบและกรี๊ดมากๆนะคะ ตะกร้า 999 บวกบวกบวกในติ๊กต็อกอะพี่น้อง เกลี้ยงภายใน 30 นาที คนกดทันกะทัน กดบ่ทันกะบ่ทันน่ะพี่น้อง ก็คือน้องอิ๋งเนี่ย เธอยืนหนึ่ง เธอมันแรงเกินต้านจริงๆค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง ไปต่ออีก 5 คิวนะคะ แล้วก็ปลายปีนี้บอสโจบอกแล้วว่าน้องอิ๋งจะขึ้นป้ายบิลบอร์ด เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสีเบเยอร์ สีทาบ้าน เป็นสีที่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 30-40 ปี แต่ทำไมเขาถึงเลือกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเขา ถ้าอุ๋งอิ๋งไม่ดังจริง ถ้าอุ๋งอิ๋งไม่มีประสิทธิภาพจริงๆ คงไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาให้กับสีเบเยอร์ สีทาบ้าน ว่าบ่พี่น้อง สีเบเยอร์ สีทาบ้าน พวกเฮาเนี่ย ถ้าบอกถึงสีทาบ้าน พวกเฮาสิรู้เลย สีเบเยอร์ อะ แล้วเป็นหยังสีเพิ่นดังขนาดนี้ เพิ่นถึงตัดสินใจเลือกน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ด ไปลงโฆษณา ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสีเพิ่น ก็เพราะว่ายิ่งเอาอุ๋งอิ๋งไป ก็ยิ่งปัง สียิ่งขายดีกว่าเก่า นี่แค่เว้าว่าสิเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้สีเจ้าของนี่ คนก็แห่กันไปซื้อแล้วว่าสี โอ้ น้องอิ๋งจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ น้องอิ๋งจะมาเป็นโฆษณา แสดงว่าสีนี่ต้องดีจริง เพราะบอสโจก็บอกแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าบอสโจจะเลือกงานให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ต้องเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นความจริง และเป็นงานที่มีคุณภาพ ซึ่งบอสโจจะคัดสรรอย่างดี ซึ่งก่อนที่บอสโจจะเลือกให้น้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ หรือไปไลฟ์สดโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ เนี่ย บอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องคัดสรรแล้ว เพิ่นต้องเบิ่งแล้วว่ามันเหมาะกับน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ ทำแล้ว FC จะไม่มาต่อว่าทีหลัง บอสโจเพิ่นละเอียดมาก และการที่เพิ่นพาน้องอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ทางช่อง TikTok ของครูเบียร์กับเนเงิน เพื่อโฆษณากาแฟ NB เนี่ย ก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่าสร้างผลตอบรับดีมาก และทำให้ทั้งผู้จัดผู้จ้างเนาะดีใจ และก็ FC ก็ซอยสนับสนุนซอยซัพพอร์ต ทุกคนต่างได้ประโยชน์จากเรื่องนี้กันทั้งสิ้น และทุกคนก็ได้เบิ่งอีหล่าแจกของรางวัลเนาะ เพราะว่าในไลฟ์สดเนี่ย มันก็สิมีการแจกของรางวัล ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็แจกโชคแจกหมานให้กับพี่น้อง FC คือเก่าค่ะ ถือได้ว่างานนี้มีแต่สินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ต้องการตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้กำลังแย่งคิวกันกันจ้าละวันเลยค่ะพี่น้อง ซึ่งสาวโบแบก็ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ดีใจนำเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่สิได้น้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ และผลิตภัณฑ์จะขายดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิม ดีใจนำทุกภาคส่วนค่ะพี่น้อง แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องเป็นคู่พ่อลูกสุดฮอตคู่นี้แหละค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ไม่ว่าจะทำอะไร สินค้าหรือว่าเป็นสินค้าเป็นโฆษณาไปออกรายการสด ขึ้นโชว์ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต่างเรียกเสียงฮือฮาให้กับบรรดา FC แฟนคลับเยอะมาก เวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการหมอลำไอดอล ก็มีเรตติ้งพุ่งกระจาย คนดูไลฟ์สดเยอะแยะมากมาย เวลาน้องไปไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ทางเพจ ทางช่อง TikTok ก็มีคนตามเข้าไปซัพพอร์ตน้องเยอะมาก ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของอุ๋งอิ๋งและก็บอสโจจริงๆ ค่ะ และปีหน้าปังยิ่งกว่าเดิม เพราะผลิตภัณฑ์ แอมบาสเดอร์ พรีเซนเตอร์โฆษณา รายการ ทำเพลง โอ้โห เยอะแยะมากมาย ที่น้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจจะสรรสร้างออกมาให้พวกเฮาได้เบิ่งได้ฟังกันค่ะพี่น้อง